นี่ครับชัดเจนอย่ามือไปลูก อ่าชัดเจนนี่ก็คือมันรั่วนี่ไหลปุ๊บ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 เลยอ่าเราต้องแทงไหมก็คือเราเอาเครื่องมือปะยางเรเดียนมานี่เป็นยางแบบไม่มียางในเป็นยางเรเดียนอ่าเดี๋ยวเครื่องมือมา
สวัสดีครับขั้นตอนต่อไปนี้เป็นขั้นตอนการปะยางเรเดียนเป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางในสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องเตรียมก็คืออุปกรณ์อุปกรณ์การปะยางมีอะไรบ้างก็คือจะมีตัวขยายรูขยายรูตัวนี้คือทำหน้าที่ก็คือขยายรูอะไรที่มันแทงเข้ามาในยางนอกเนี่ยแล้วเกิดรูเกิดรอยรั่วเนี่ยชิ้นเศษเหล็กที่มันเล็กๆที่มันไม่ใหญ่มากไม่สามารถที่จะนำไหมตัวเนี้ยไหมปะยางเรเดียน ไหมปะยางเรเดียนตัวเนี้ยเข้าไปได้ก็เลยต้องมีตัวนี้เป็นตัวขยายรูเพื่อให้ไหมตัวนี้เข้าไป ในรูได้อย่างง่ายๆส่วนตัวนี้เป็นตัวร้อยไหมก็คือเหมือนเข็ม เราจะนำไหมเข้าร้อยเข้าไปที่เข็มตัวนี้ พอร้อยเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะนำอุปกรณ์ตัวนี้แทงเข้าไปในยางนอกเพื่อให้ไหมตัวนี้เข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็ปิดรอยรั่วปิดรูทำให้สามารถใช้งานได้ตามปกติอันดับแรกเลยจะต้องเติมลมเพื่อจะ เช็คว่ารูที่รั่วนั้นอยู่ตรงไหน เมื่อเราเติมไปแล้วเนี่ยเราสังเกตว่ามันมีลมออกระหว่างตรงนี้เราก็เอาน้ำที่ผสมกับตัวน้ำยาเป็นน้ำยาสไลด์ก็ได้ครับผสมเสร็จแล้วเนี่ยเราฉีดไปที่ที่เราคาดว่ามันจะมีรอยรั่วอยู่มันก็จะมีแรงดันออกมามีเป็นฟองอากาศออกมาครับให้เรารู้ว่าตรงนี้คือจุดที่เกิดรอยรั่ว เสร็จแล้วเราก็นำตัวขยายรูก็คือจะเป็นตัวนี้ครับอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เป็นตัวขยายรูรอยรั่วเพื่อให้สามารถร้อยไหมตรงนี้เข้าไปได้เดี๋ยวเรามาแทงเข้าไป วิธีแทงเข้าไปก็คือตามปกติแทงเข้าไปให้มันสามารถเข้าไปได้สักครึ่งหนึ่งหมุนเข้าไปครับ เพื่อกว้านรูนั่นเองก็คือกว้านรูอย่าไปกว้านให้มันใหญ่มากเกินไปเดี๋ยวจะทำให้ปะไม่อยู่แล้วเราก็เอาออก เอาออกเสร็จแล้วเราก็จะร้อยไหม เข็มร้อยไหมมันจะมีปากตรงนี้มันจะไม่มันจะมันจะสามารถอ้าได้ครับถ่างได้เพื่อเวลาเราดึงไหมออกเนี่ยมันจะเปิดปากให้ไหมหลุดออกมา ตอนใส่จะยากนิดนึงก็ อย่างนี้ครับใส่เสร็จแล้วดึงมาให้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแบ่งครึ่งเลยครับ ร้อยเข้าไปแบบนี้นะครับให้ได้ครึ่งหนึ่งของไหมก็อยู่ประมาณนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็นำเข้าไปแทงรูที่เราจะปะก็คือรอยรั่วแทงเข้าไปเลยครับ แทงเข้าไปเนี่ยให้เหลือไหมไว้ประมาณหนึ่ง หนึ่งเซนอย่าแทงเข้าไปสุดนะครับให้เหลือไหมไว้ประมาณหนึ่งเซนประมาณหนึ่งเซนครับประมาณนี้เลยครับประมาณหนึ่งเซน แล้วเราก็ ดึงเข็มนี้ออก เราเติมลมครับ อพอเติมลมเรียบร้อยเราก็ทำการไล่เช็คดูว่าจุดที่เราปะตรงไปตรงนี้มันรั่วไหมเราก็เอาน้ำยาเนี่ยครับมาฉีดครับอันดับแรกเราเช็คที่รอยที่เราปะก่อนว่ามันรั่วไหม มีฟองอากาศย้อนกลับมาไหม มีลมดันออกมาไหมเมื่อเราเช็คเสร็จแล้วตรงนี้ไม่มีเราก็ต้องเช็คที่ขอบล้อครับขอบล้อทั้งหมดเนี่ยว่ามันมีลมซึมออกด้วยหรือเปล่า ถ้าเราไม่เช็คเดี๋ยวเกิดเรา ให้รถลูกค้าไปหรือรถตัวเองไปใช้งานเนี่ยก็จะมีรอยซึมรั่วอยู่ตรงนี้ตามขอบวงล้อที่การเช็คก็ใช้น้ำยาเหมือนเดิมครับฉีดเข้าไปแล้วเราก็ดูว่ามีฟองอากาศย้อนกลับมาออกมาหรือไม่ ตอนนี้เรามาที่ตัวไหมปะก่อนเราจะต้องใช้กรรไกรตัดส่วนที่มันเกินออกมาแต่เราจะตัดแค่พอประมาณ เราใช้กรรไกรตัดที่ตัวไหมพอประมาณครับ ครับแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยเราจะไม่มีทำการตัดให้สุดเราจะเหลือไว้ประมาณครึ่งเซนประมาณนี้ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการปะยางแบบยางไม่มียางในก็คือเป็นยางเรเดียล